สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้เลนโซซูดนะคะ ตรงรุ่นนาวาร่านะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ล้อแท้เลนโซซูดนะคะ ขอบ 16 นะคะ มาพร้อมยางโยโกฮาม่า265 70 16 นะคะ เป็นยางปี 22 ดอกยางหนาๆนะคะ สวยมากๆเลย เปลี่ยนจากล้อเดิมของลูกค้านะคะ เป็นล้อกระทะนะคะนำมาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ นี่ เปลี่ยนจากล้อกระทะนะคะ มาใส่ทรายลุยขอบ 16 นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียพยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ถ้ามาจากขอนแก่นมาจากเชียงยืนนะคะ จะอยู่ตรงไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ 5 กิโลค่ะ จะมียางใหม่ยางมือสองนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีหลายแบบให้เลือกเลย ลูกค้าสามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ ยางหมดสภาพแล้วนะคะนำมาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ สอบถามรูปภาพสอบถามราคาของสินค้าเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆ จ้า จะมียางใหม่ ทั้งปีราคาถูกนะคะ จะมีล้อป้ายแดงนะคะล้อเดิมล้อมือสองนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ 0993544468 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ